สวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ พบกับครูก๊อบคณิตออนไลน์เช่นเคยสำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวครูก๊อบจะมาเฉลยข้อสอบคณิตศาสตร์ onet ม.6 ปี 63 ซึ่งเป็นข้อที่ 24 นะฮะข้อ 24 เนี่ยจะเป็นเรื่องของ สถิติ เวลาน้องๆทำโจทย์สถิติเนี่ยน้องๆจะต้องรู้ว่ากำลังอยู่ตรงไหนของเนื้อหาเพราะฉะนั้นคลิปนี้เดี๋ยวครูก๊อบจะมาเล่าเรื่องย่อๆของสถิติ onet ให้ฟังก่อนนะครับ ใช้เวลานิดนึง ถ้าใครจะดูเฉลยข้อนี้เลย skip ข้ามไปเลยนะ ข้ามไปตรงกลางๆเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูก๊อบขอใช้เวลาในช่วงต้นเนี่ยเล่า เนื้อหาของสถิติ onet นิดนึงนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันนะฮะ เนื้อหาของสถิติ onet นะครับในม.ปลายเนี่ยนะมีอะไรบ้างก็ มันจะเริ่มตั้งแต่ตอนที่เราเรียนม.5 นะครับอยู่ในม.5 ประมาณนั้น อันนี้พูดถึง onet นะครับ สถิติ onet นะฮะม.ปลายนะ โอเคคือไม่ไปรวมกับไอ้เจ้าpat1หรือ9วิชาสามัญไม่ไปถึงเลขเพิ่มเติมเอาแค่เลขพื้นฐานสิ่งที่น้องๆจะเรียนเนี่ยขั้นที่1เนี่ยก็คือการสำรวจความคิดเห็นใช่ไหมพวกความหมายของสถิติอะไรพวกนี้นะฮะเราจะต้องเรียนก่อน ว่าสถิติหมายถึงอะไรนะฮะจำได้ไหม ตรงนี้ครูก็ไม่เน้นนะครับเป็นเนื้อหาที่น้องๆต้องอ่านจากหนังสือกระทรวงนะ อ่านจากเล่มอื่นเนี่ยมันอาจจะมีการย่อความมาแล้วเนื้อหาอาจจะถูกลดทอนเพราะฉะนั้นน้องๆควรจะอ่านเนื้อหาจากหนังสือสสวทนะฮะที่ เป็นแกนหลักของหลักสูตรเลยนะเขาเปิดหนังสือพวกนี้แหละออกข้อสอบเพราะฉะนั้นไปอ่านซะรู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องก็อ่านนะครับหนังสือกระทรวงนะอันที่2นะครับพวกความหมายของสถิตินั่นเขารวมถึงตั้งแต่กระบวนการทางสถิติระเบียบวิธีการนะครับชนิดของสถิติสถิติหมายถึงอะไรนั่นคือนิยามอะไรมีหมดเลยนะฮะถัดมาเนี่ยน้องๆจะต้องเรียนเกี่ยวกับค่ากลางนะฮะค่ากลางของสถิติเอาละครับตรงนี้แหละครับมันจะเริ่มมีการคำนวณอะไรเข้ามาคำว่าค่ากลางของสถิตินี่หมายถึงว่าไม่ใช่ค่าที่อยู่ตรงกลางนะแต่หมายถึงค่าที่เป็นตัวแทนข้อมูล นะฮะตัวแทนข้อมูลของชุดนั้นๆนะฮะในชุดนั้นเราจะเลือกอะไรเป็นตัวแทนข้อมูลซึ่ง ค่ากลางเนี่ยเขาจะให้เราเรียนอยู่3ชนิดปัจจุบันนี้เรียน3ชนิดนะเมื่อก่อนเรียน5ตอนนี้เหลือ3นะครับ3ชนิดที่ว่าก็คือชนิดที่1นะครับเขาจะเรียกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิต นะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยก็จะแบ่งออกไปอีกว่าเป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบถ่วงน้ำหนัก แบบที่มีการแจกแจงความถี่ไหมนะครับ ซึ่งไม่ลงรายละเอียดตรงนี้นะครับ 2 ค่ากลางชนิดที่ 2 เขาเรียกว่าค่ามัธยฐานนะฮะ ค่ามัธยฐาน ซึ่ง ตัวนี้เนี่ยหมายถึงค่าที่อยู่ตำแหน่งกึ่งกลางนะครับอ่ะภาษาอังกฤษเนาะเราเรียก median นะฮะตัวนี้เราเรียก median นะ ส่วนค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็คืออะไรครับ x bar หรือเราเรียกว่า mean จำไว้นะ เราเรียก mean หรือใช้สัญลักษณ์ x bar ก็ได้ อ่ะ ค่ากลางชนิดที่ 3 เขาเรียกว่าค่าฐานนิยม นะฮะ อันเนี้ยพวกเนี้ยเราเรียนมาแล้วตอนม.ต้นนะครับ ซึ่งก็คือโหมดนะครับ ที่เขาเรียกว่า mean met mode อะจำได้ไหมบางที ใครเขาเรียกให้ฟังว่า mean met mode หมายถึงค่ากลาง ซึ่งต่อไปนี้ถ้าพูดคำว่าค่ากลาง ไม่ได้แปลว่าค่าที่อยู่ตรงกลาง แต่หมายถึงพูดรวมๆ3ตัวนี้นะครับ นี่คือค่ากลาง ฉะนั้นเราจะหาค่ากลางแบบไหน เราจะใช้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตมัธยฐานหรือฐานนิยม ขึ้นอยู่กับการเลือก ให้มันเหมาะสมกับข้อมูลแต่ละชุดนะครับ ไม่ใช่ใช้อะไรก็ได้นะ ค่ากลางแต่ละชนิดมีคุณสมบัติเหมาะสมกับข้อมูลแต่ละชุด ซึ่งตรงนี้จะยังไม่ลงรายละเอียดมากนะครับ เอาให้รู้แค่ว่า ในวิชาสถิติที่น้องๆกำลังจะไปสอบ onet เนี่ย มันมีภาพรวมก็คืออย่างนี้ก่อนนะครับ ส่วนที่ 2 คือค่ากลางนะฮะ ส่วนที่ 3 ครับน้องๆอ่ะเดี๋ยวครูก๊อบย่อตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ อันนี้อธิบายให้เห็นภาพรวมแล้วจำไปเลยนะ แล้วครูก๊อบจะอ้างอิงว่าถ้าคนไหนใครยังไม่เข้าใจให้กลับมาดูตรงนี้นะครับอ่ะอันที่3นะครับเขาเรียกว่าการวัดตำแหน่งข้อมูล นะฮะ การวัดตำแหน่งข้อมูลคืออะไรฮะ ความหมายก็คือถ้าเรามีข้อมูลอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เช่นน้องๆเนี่ยสอบได้คะแนน 38 เต็ม 70 38 เต็ม 70 ถ้าเทียบกับทั้งห้องนะครับ เทียบกับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอยากจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ อันนี้เขาเรียกว่าการหาตำแหน่งข้อมูล ฉะนั้นการหาตำแหน่งข้อมูลเนี่ยเราก็จะมี 3 แบบด้วยกัน เราจะเทียบยังไง เราจะเทียบแบบที่ 1 ก็คืออย่างนี้ครับ ถ้า เราแบ่งข้อมูลจำนวนเพื่อนทั้งห้องเนี่ยแบ่งออกเป็น 4 ส่วนนะครับ แล้วเราอ่ะอยู่ในส่วนไหน เทียบกับ 1 ใน 4 จะเรียกการเทียบแบบนี้ว่าการเทียบแบบควอไทล์นะครับ การวัดตำแหน่งข้อมูลก็คือการหาตำแหน่งของควอไทล์ ควอไทล์แปลว่า 1 ใน 4 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีตัวแบ่งคือควอไทล์ที่1 ควอไทล์ที่2 ควอไทล์ที่ 3 มันก็มาจากคำเดียวกันกับคำว่า quarter quarter ที่แปลว่า 1 ใน 4 จำได้ไหมครับ 3.2 ครับน้องๆครับ ตัวที่ เปรียบเทียบตำแหน่งอีกตัวหนึ่งก็คือแบ่งข้อมูลทั้งหมดเป็น 10 ส่วน แล้วดูว่าเราอยู่ตรงไหนใน 10 ส่วนนั้น เขาเรียกตัวที่แบ่ง 10 ส่วนตัวนี้ว่า การวัดตำแหน่งโดยใช้ decile นะครับ decile ก็มาจากคำว่า deci นะฮะอ่ะ D1 D2 D3 ไปจนถึง decile ที่ 9 น้องๆสังเกตนะ แบ่งข้อมูล 4 ส่วนใช้ตัวแบ่ง 3 ตัว ใช่ปะ มีเชือกเส้นหนึ่งอ่ะจะตัดให้เป็น 4 ท่อนอ่ะต้องตัด 3 ครั้ง ใช่ไหมฮะ อันนี้ก็คือตัว quartile decile นะฮะอ่ะยังไม่ว่าละกันเดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้เดี๋ยวจะต้องพูดละเอียดในข้อนี้ อันที่3นะครับ อันที่ 3 ก็คือการแบ่งข้อมูลโดยการแบ่งข้อมูลเป็น 100 ส่วนนะครับ 100 ส่วนเราเรียกว่าอะไรนะ ที่เราเจอกันมาตั้งแต่เด็กๆเขาเรียกว่า เปอร์เซนไทล์นะครับ หรือก็คือเปอร์เซ็นต์นั่นเองก็คือจะมีเปอร์เซนไทล์ที่1เปอร์เซนไทล์ที่2เปอร์เซนไทล์ที่ 3 สุดท้ายตัวแบ่งคือเปอร์เซนไทล์ที่ 99 เพราะฉะนั้นการวัดตำแหน่งของข้อมูลมันจะทำให้เรารู้ว่าตัวเราอ่ะอยู่อันดับไหนในกลุ่มข้อมูลนั้น สังเกตว่าหัวข้อที่ 2 กับหัวข้อที่3เนี่ยคนละเรื่อง เห็นไหมคนละเรื่อง อันที่อยู่ข้อ2เนี่ยมันเป็นค่ากลาง มันเป็นตัวแทนข้อมูล เช่นค่าเฉลี่ยนะครับ หรือว่าค่าที่โดดเด่นของข้อมูลนั้นๆ แต่ข้อ3เนี่ยเป็นการดูว่า ตัวเราหรือคะแนนนี้อยู่อันดับที่เท่าไหร่ อยู่ตรงส่วนไหน ส่วนต้น ส่วนกลาง ส่วนปลายของข้อมูลนะครับ ซึ่ง 2 อันนี้คนละเรื่องเลย เพราะฉะนั้นเวลาโจทย์เขาถามว่าจงหาเปอร์เซนไทล์ที่เท่านั้นเท่านี้หมายความว่าให้เราวัดตำแหน่งข้อมูล ไม่ได้ให้เราหาค่าเฉลี่ยนะครับ น้องๆต้องแยกโจทย์ให้ออกก่อน อย่าตีกัน โอเคนะ ต่อมานะครับ มีอีกอันหนึ่งที่เป็นหัวข้อใหญ่ของสถิติเลยก็คือหัวข้อที่ 4 นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าการวัดการกระจาย นะ การวัดการกระจายก็คือการวัดดูว่าข้อมูลนี้มันมีการกระจายมากหรือน้อยนะครับ กระจายยังไง กระจายแบบติดกัน หรือว่ากระจายแบบ ไปรวมกันข้างหลัง นะครับ หรือว่าทั่วถึง การวัดการกระจายตรงนี้ในสถิติ onet เนี่ยจะเรียนไม่เยอะนะครับ แบบที่1อ่ะครูเขาบอกแบบที่1เขาเรียกว่าพิสัย นะพิสัยก็ที่เอามากสุดลบน้อยสุด x max ลบ x min นั่นแหละครับพิสัย อันที่2เนี่ยนะครับที่น้องๆจะเจอก็คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ยาวจัง ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเดี๋ยวขอเลื่อนนิดนึง ปั๊บโอเค นี่นะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเจอไหมเจอทุกครั้งครับ นะอันนี้น้องๆเจอทุกครั้งเลยที่เขาเรียกว่า standard deviation ก็ตัวนี้แหละครับ นะฮะ หรือที่เรียกว่า SD นะฮะ เดี๋ยวนะน่าจะเขียนผิด deviation SION ป่ะจำไม่ได้ละนะครับไม่แน่ใจตรงนี้แต่ว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็นตัวที่น้องๆอ่ะต้องเจอทุกครั้งในข้อสอบ onet นะครับมันจะออกมาเป็นลักษณะของการถามกลับไปกลับมาแล้วไปผสมกับค่าเฉลี่ยเลขคณิตด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยต้องทำความเข้าใจให้ดี อันที่3นะครับที่อาจจะออกหรืออาจจะไม่ออกอันนี้เรียกว่าความแปรปรวนนะฮะซึ่งความแปรปรวนเนี่ยมันก็คำนวณจากส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเอามายกกำลังสองนั่นแหละนะครับที่น้องจะเจอถามว่าการวัดการกระจายเนี่ยมันมีอีกไหมมันมีอีกเยอะเลยมันจะมีการวัดการกระจายแบบสัมบูรณ์กับสัมพัทธ์นะครับอ่ะเดี๋ยวครูก๊อบเขียนตรงนี้นะการวัดการกระจายเนี่ยมันจะมีชื่อว่าการวัดการกระจายสัมบูรณ์กับการวัดการกระจายแบบสัมพัทธ์ซึ่งที่เราเรียนใน onet เนี่ยคือตัวนี้ นะที่เราเรียนใน onet คือตัวนี้ เราไม่ได้เรียนแบบสัมพัทธ์สัมพัทธ์ไปอยู่ในเพิ่มเติมเพิ่มเติมไปออกใน pat1 ไปออกใน9วิชาสามัญแต่ที่น้องๆเรียนเนี่ยคือแบบสัมบูรณ์และเจ้าตัวสัมบูรณ์เนี่ยมันมีทั้งหมด5ตัวแต่น้องๆเรียนแค่3ตัวนี้นี่คือ onet นะครับ onet ครูก๊อบย้ำว่า onet นะคือเลขพื้นฐานถ้าเป็นเลขเพิ่มเติมหรือเป็นพวก สถิติตัวเต็มเนี่ยพวก อะไรนะ พื้นที่ใต้โค้งค่า z ตัวนั้นเลขเพิ่มหมดเลยเลขเพิ่มเลขเพิ่มเลขเพิ่มนะครับเลขเพิ่มเติมก็จะไปออกใน pat1 ใน9วิชาสามัญ โอเคนะฮะแล้วก็ส่วนที่5นะครับส่วนที่5ก็เป็นพวกการสำรวจความคิดเห็นซึ่งครูก๊อบก็ไปรวมๆเอาไว้ในหมวดที่1หมวดของความหมายทางสถิตินิยามกฎต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นภาคคำนวณของ onet สถิติ onet ก็คือข้อ2ข้อ3ข้อ4นี่คือภาคคำนวณพอเข้าใจยังฮะ ส่วนในโจทย์ข้อนี้โจทย์ข้อ24ถามว่าอยู่ตรงไหนนะฮะก็อยู่ตรงนี้ฮะ อยู่ตรงเปอร์เซนไทล์การวัดตำแหน่งข้อมูลเห็นไหม ถ้าเกิดว่าเราอ่านโจทย์เนี่ยแล้วเรารู้ว่าอ๋อมันมีเนื้อหาประมาณนี้แล้วสิ่งที่เขาถามมันอยู่ตรงนี้น้องๆจะไม่เอาสูตรมาตีกันยุ่งเห็นป่ะมันจะชัดนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปเจาะกันที่เรื่องของเปอร์เซนไทล์โอเคนะฮะ เปอร์เซนไทล์คืออะไรก็คือการแบ่งข้อมูลเป็น100ส่วนนะครับโอเค อ่ะเราไปดูโจทย์กัน นะฮะโจทย์ข้อ 24 ครับน้องๆนะฮะกว่าจะเข้าโจทย์เนาะหลายนาทีเลย ข้อ 24 ครับเป็นเรื่องของแผนภาพต้นใบ บางคนตกใจอีกแล้วเห็นแผนภาพต้นใบคืออะไรยังไงลืมไปแล้วไม่ยากครับ แผนภาพต้นใบแสดงข้อมูลเป็นคะแนนสอบวิชาภาษาอังกฤษของนักเรียนกลุ่มหนึ่งนะครับถามว่าเปอร์เซนไทล์ที่ 70 เท่ากับกี่คะแนนโอเคนะนี่ฮะคำถามคือเปอร์เซนไทล์ที่ 70 เท่ากับกี่คะแนนนะครับข้อมูล 1 ตัวเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติติดตัวอยู่ 2 แบบครับน้องๆครับข้อมูล 1 ตัวคุณสมบัติ 2 แบบ คุณสมบัติที่ 1 คือตำแหน่ง จำไว้นะข้อมูล 1 ตัวมันจะแบ่งเป็นเราจะต้องหาว่าตำแหน่งมันอยู่ตรงไหนก่อนเข้าใจไหมฮะพอเราเจอตำแหน่งเราถึงจะบอกว่ามันมีค่าเท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้นข้อมูล2ตัวน้องๆต้องพิจารณา2ส่วนส่วนแรกคือตำแหน่งส่วนที่2คือค่าของมัน ซึ่งโจทย์ข้อนี้เขาถามค่าของมันนะครับว่าเท่าไหร่เห็นไหมเท่ากับกี่คะแนนแปลว่าหาค่าเข้าใจนะฮะ อ่ะทีนี้กลับมาดูแผนภาพต้นใบ อธิบายเร็วไปไหม ไม่เป็นไรเนาะถ้าดูใน YouTube มันจะปรับช้าได้เนาะ แผนภาพต้นใบเนี่ยนะครับน้องๆมันเป็นแผนภาพที่ง่ายมากนะครับก็คืองี้ เวลาเขาเขียนต้นกับใบเนี่ยมันก็จะมีส่วนของต้นกับส่วนของใบ ส่วนของต้นเนี่ยเขาหมายถึงการเอาตัวข้อมูลหลักๆนะครับเช่นสมมุติว่า เรามีข้อมูลความสูงของนักเรียนนะครับ140เซน160เซนอะไรพวกนี้มันก็จะเป็นหลักร้อยเขาก็จะแยกเอาตัวหน้าสุดคือหลักร้อยมาเขียนเป็นลำต้นเหมือนไหมเนี่ยเหมือนไหมอันนี้เป็นต้น นะฮะเป็นต้นแล้วก็แตกออกไปเป็นใบ นะครับแตกออกไปเป็นใบอันนี้ก็คือใบนะฮะอันนี้ก็คือใบ นะครับใบของต้นไม้เห็นไหมเป็นใบใบหนึ่งก็เป็นคะแนนหนึ่งอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเขาเรียกอันนี้ว่าเป็นแผนภาพต้นใบนะครับต้นจริงๆนะฮะอ่ะต้นกับใบเนี่ยวิธีการอ่านนะครับเราต้องแปลข้อมูลออกมาก่อน ถ้าลำต้นของเราเนี่ยขึ้นด้วย0แล้วตามด้วย7ความหมายของข้อมูลมันคือ7นะครับแล้วมี0นำหน้า แล้วก็เป็น9ถ้ามันขึ้นด้วย1นะครับแล้วตามด้วยเลขอะไรก็1 3 1 5แต่อันเนี้ย ไม่มีข้อมูลก็แปลว่าไม่มีนะครับตรงเนี้ยไม่มีข้อมูลหมายความว่าไม่มีข้อมูลที่ขึ้นต้นด้วย10นะครับแต่ตัวถัดมาครับตัวเนี้ยก็จะมีข้อมูลที่เป็นต้นคือ2ใบคือ2นั่นหมายความว่าข้อมูลนี้คือ22เห็นไหม22ถัดมาก็เอา2ไปคู่กับ3อีกก็จะเป็น 23 ทันไหมฮะ อ่านข้อมูลออกมาก่อน แล้วก็ 23 แล้วก็ 23 แล้วก็ 28 เห็นไหม ข้อมูลแผนภาพต้นใบอ่านง่ายจะตาย เพราะฉะนั้นถัดมาเนี่ย 30 คืออะไรฮะ ก็คือ 30 30 35 37 แล้วก็ 42 ใช่ไหมครับ อ่านเป็นยัง 44 45 แล้วก็ 50 เนี่ยข้อมูลทั้งหมดคืออันนี้นะครับ ที่เขาเอามาแยกเป็นต้นกับใบ เพราะฉะนั้นพอเราอ่านข้อมูลกลับมามันก็คือตัวเนี้ยนะครับ ไม่ยากเลย แล้วเราแก้ปัญหาเรื่องแผนภาพต้นใบจบไปแล้ว แผนภาพต้นใบไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เราได้ข้อมูลแล้ว ปัญหาต่อมาคือเปอร์เซนไทล์ที่ 70 นะครับ เปอร์เซนไทล์ที่ 70 คืออะไรยังไงอ่ะเรามาดู เปอร์เซนไทล์ที่ 70 หมายความว่างี้ครับน้องๆครับ ถ้าเรามีข้อมูลอยู่ชุดหนึ่งนะฮะ เรามีข้อมูลชุดหนึ่งทั้งหมดเนี่ย 100% คือจำนวนนะฮะ ก็หมายถึงจำนวนข้อมูลนะฮะจำนวนข้อมูล ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ไปถึงตัวที่ 100 นะครับคำว่าเปอร์เซนไทล์ที่ 70 เนี่ยมันหมายความว่าตรงนี้ฮะเปอร์เซนไทล์ที่ 70 เปอร์เซนไทล์ที่ 70 แปลว่าจะมีจำนวนข้อมูลอยู่ 70% ที่มันอยู่น้อยกว่าหรือเท่ากับตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลมากกว่าตัวนี้อยู่ประมาณ 30% น้องๆครับ เขาใช้คำว่าประมาณนะ หนังสือเขาใช้คำว่าประมาณ เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าประมาณเนี่ยทำให้เปอร์เซนไทล์ที่ 70 เนี่ยมันอาจจะแบ่งระหว่างข้อมูลขวากับข้อมูลซ้ายพอดี หรือเปอร์เซนไทล์ที่ 70 อาจจะตรงกับตัวข้อมูลตัวใดตัวหนึ่งพอดีก็เหมือนกัน มันเป็นการประมาณ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะคิดแบบไม่ต้องไปเจาะลึกตรงนั้น เอาประมาณก็พอ ทีนี้ถ้าข้อมูลมันมีอยู่100ตัว เขาต้องการหาตัวที่ 70 แต่น้องๆดูสิ ข้อมูลเราไม่ได้มี100ตัวนะ เราก็ต้องเทียบว่าถ้าหมดเนี่ยคือ100อ่ะ 70% อยู่ประมาณตัวไหนกับตัวไหน ใช่ไหม เพราะฉะนั้นสิ่งแรกนะครับที่ครูก๊อบย้ำก็คือน้องๆต้องหาก่อนว่า ตำแหน่งของข้อมูลคือตัวที่เท่าไหร่ในนี้มีข้อมูลกี่ตัวครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ตัว เพราะฉะนั้นถ้าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมันมีแค่ 15 ตัว เราอยากรู้ว่าตรงเนี้ยมันคือตัวที่เท่าไหร่ แล้วก็มีค่าเท่าไหร่ด้วย เพราะฉะนั้นเราค่อยๆหาทีละอย่างนะครับ หาทีละอย่างนะ อ่ะอย่างที่1ก็คือหา ตำแหน่ง ค่อยๆเจาะไปเรื่อยๆนะครับน้องๆหาตำแหน่งในกลุ่มข้อมูลของโจทย์ ตำแหน่งของข้อมูลตัวนี้มีค่าประมาณเท่าไหร่เราก็บอกว่า 70% ตำแหน่งของเปอร์เซนไทล์ที่ R เนี่ยมันจะหาได้จาก R ส่วน100แล้วก็คูณกับ n บวก1อ่ะดูก่อนใจเย็นๆดูก่อนนะฮะเปอร์เซนไทล์ที่ R ก็คือ ค่าของข้อมูลอันนี้คือตำแหน่งขอโทษทีครับตำแหน่งของข้อมูล ยังไม่ใช่ค่านะ ตำแหน่งของเปอร์เซนไทล์ ที่ R เช่นอะไรถ้าเราแทน R เป็น70มันก็จะเป็นตำแหน่งของเปอร์เซนไทล์ที่70นะครับต่อมา n ก็คือจำนวนข้อมูล นะฮะ จำนวนข้อมูลทั้งหมด หมายความว่าไงฮะถ้าเราจะหาเปอร์เซนไทล์ที่70มันก็ต้องคำนวณจาก70ส่วน100คูณด้วยข้อมูลทั้งหมดบวก1ถูกไหมข้อมูลในนี้เรามี15ตัวไงนะฮะโอเคแล้วคิดเลขออกมาสินะฮะคิดเลขออกมาได้เท่าไหร่ลองดูนะ15บวก1ก็เป็น16ใช่ไหมครับ16เนี่ยคูณกับ70แล้วก็หารด้วย100อ่ะมาคิดเลขนะ เอา16เนี่ยคูณกับ70ได้0 7 6 42ทด4 7 1 7เป็น11แล้วก็หารด้วย100ตัด0แล้วก็ใส่จุดลงไปตัวหนึ่งแปลว่าเป็นข้อมูลในตำแหน่งที่ 11.2 นะครับอันนี้คือตำแหน่งนะตอนอคือตำแหน่งนะครับเพราะฉะนั้นไอตัวข้อมูลตัวที่ 11.2 เนี่ยมีค่าเท่าไหร่อ่ะต้องไปนับ นับแล้วได้เท่าไหร่เดี๋ยวมาว่ากันดูนะ อ่ะอันนี้ตัวที่1ตัวที่2เรียงจากน้อยไปมากด้วยนะครับน้องๆต้องเรียงด้วยนะซึ่งเขาเรียงมาให้แล้วนะครับต้นใบมักจะเรียงมาแล้วเห็นไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12แสดงว่า มันอยู่ระหว่างเลข37กับเลข42ใช่ไหมฮะ นี่ฮะเปอร์เซนไทล์ตัวที่ 11.2 นะครับข้อมูล ต้องเรียกว่าตำแหน่งก่อน ตำแหน่ง ข้อมูล นะครับที่ 11.2 ต้องบอกนะว่าอยู่ระหว่างอะไรกับอะไรครับเมื่อกี้อยู่ระหว่างข้อมูล37กับ42นะครับอยู่ระหว่างข้อมูล37กับ42ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ฮะ จาก37นะครับแล้วก็ 38 39 40 41 42 คือมันอยู่ในเนี้ยนะครับเปอร์เซนไทล์ที่ 70 มันอยู่ในเนี้ยนะครับ แต่ไม่รู้ตัวไหน และอาจจะไม่ใช่ 38 39 เป๊ะๆ อาจจะเป็น 38 กว่า 39 กว่า 40 กว่า ไม่รู้นะ แต่ต้องหาก่อนนะครับ ฉะนั้นวิธีการหาตรงนี้เนี่ย ต้องลึกลงไปอีกขั้นหนึ่งครับน้องๆ การหาค่าของเปอร์เซนไทล์ที่ 70 นะฮะ อ่ะหัวข้อถัดมาค่าของเปอร์เซนไทล์ที่ 70 อันนี้ครูก๊อบจะหาแบบวิธีธรรมดาชาวบ้านชาวบ้านก็คือ หาโดยเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ ดูนะฮะ จากข้อมูล 37 ไปถึง 42 มันต่างกัน 1 ตำแหน่งใช่ไหมข้อมูลเปลี่ยนจากตำแหน่งที่ 11 ไป 12 ครับ เขาเรียกว่า ตำแหน่งข้อมูล ตำแหน่งเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงไป 1 ข้อมูลเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ครับ ดูออกไหม อ่ะตำแหน่งของข้อมูลเปลี่ยนไป 1 นะครับ ค่าของข้อมูล เปลี่ยนเท่าไหร่ครับ เอา 42 ลบ 37 ลบได้ไหม 38 39 40 41 42 เปลี่ยนไป 5 ทันไหมฮะ เปลี่ยนไป 5 แต่ตำแหน่งที่เราต้องการคือเพิ่มมาจุด2เพราะฉะนั้นถ้าตำแหน่งมันขยับออกไป 0.2 อ่ะ มันก็ต้องเปลี่ยนนิดเดียวถูกปะ ก็คือเอา 5 เนี่ยคูณ 0.2 หารด้วย 1 ก็คือ 1 ถูกไหมฮะ เปลี่ยนไป 1 ครับ ค่าของข้อมูลจะเปลี่ยนไป 1 เปลี่ยนจากไหน เปลี่ยนจาก 37 ครับน้องๆ เพราะฉะนั้นเปอร์เซนไทล์ที่ 70 มันจะต้องเท่ากับ 37 และเปลี่ยน 1 ก็คือเพิ่มเข้าไปอีก 1 ก็เลยตอบว่ามันคือ 38 ทันไหม น้องๆก็กลับไปดู ได้อันนี้คือค่าของข้อมูลหรือยังค่าของเปอร์เซนไทล์หรือยังคำตอบคือใช่ใช่ นี่คือค่าของเปอร์เซนไทล์น้องๆไปตอบ choice ที่ 4 นะครับ ก็คือเปอร์เซนไทล์ตัวนี้มีค่าเท่ากับ 38 นะครับ โอเค เดี๋ยวอธิบายอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้มีความ งง ถ้าใครลืมหมดเลยเนี่ย อันนี้จะดูแล้วแบบอุ้ยทำไมมันดูยุ่งยากจัง จริง ๆ แล้วมันง่ายฮะครูก๊อบทำให้มันยาก <laughs> ไม่ใช่ เราอย่าพลิกโอกาสเป็นวิกฤตสิครับ อ่ะ ข้อนี้อธิบายใหม่นะ สรุปตอนนี้เราเจาะลึกเฉพาะเรื่องเปอร์เซนไทล์นะฮะ เปอร์เซนไทล์ก็คืออยู่ในหัวข้ออะไรครับน้องๆครับ ค่ากลาง การวัดตำแหน่ง หรือวัดการกระจาย ระบุให้ได้ครับ ค่ากลาง การวัดตำแหน่ง การวัดการกระจาย เปอร์เซนไทล์อยู่ไหนฮะ เปอร์เซนไทล์อยู่ที่การวัดตำแหน่งข้อมูลนะครับ เปอร์เซนไทล์คือการแบ่งเป็น เปอร์เซ็นต์ก็คือ 100 เพราะฉะนั้นถ้าเขาต้องการเปอร์เซนไทล์ที่ 70 สิ่งแรกที่น้องๆต้องทำคือหาตำแหน่งก่อน ตำแหน่งของเปอร์เซนไทล์ที่ 70 คิดเป็นข้อมูลตัวที่เท่าไหร่ ของโจทย์ ต้องหาก่อน พอเจอว่ามันคือตัวที่ 11.2 ไปดูซิว่าตัวที่ 11 กับ 12 คืออะไร แล้วเทียบบัญญัติไตรยางศ์เพื่อหา ข้อมูลระหว่างนั้นนะครับ ระหว่างนั้น โอเคนะฮะ นี่ก็คือการหาเปอร์เซนไทล์แบบนี้ทำได้ทุกครั้งทำได้ทุกข้อ ลืมสูตรก็ไม่เป็นไร แต่ ขอให้ความเข้าใจยังอยู่นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวแถมนิดหนึ่งตอนจบ คืองี้ตำแหน่งของเปอร์เซนไทล์นะ ตำแหน่งของเปอร์เซนไทล์ที่ R เนี่ยครูก็บอกว่าตำแหน่งของเปอร์เซนไทล์ที่ R หาจาก R ส่วน100คูณ n บวก1ใช่ปะ อันนี้มันเป็นข้อมูลชนิดที่เขาเรียกว่าไม่แจกแจงความถี่นะฮะ อันนี้คือไม่ แจกแจงความถี่ นะครับ แต่มันจะมีอีกแบบหนึ่งนะครับ ตำแหน่งของข้อมูลที่เป็นเปอร์เซนไทล์คือ r ส่วน100คูณ n คือไม่ต้องบวก1นะฮะ กรณีที่ไม่ต้องบวก1เนี่ยใช้เมื่อไหร่ฮะ ใช้เมื่อข้อมูลเนี่ยมีการแจกแจงความถี่นะครับ เป็นอันตรภาคชั้น นะฮะ ข้อมูลนั้นต้องมาเป็นอันตรภาคชั้นถึงจะใช้ Rn บวก1อันตรภาคชั้นน้องๆคิดในใจนะ อันตรภาคชั้นข้อมูลเยอะไหม เยอะ ถ้าเยอะเอาหยาบๆครับ เอา Rn บวก1ก็พอ แต่ถ้าไม่แจกแจงความถี่เนี่ยมันมาเป็นตัวตัวมาเป็นตัวตัวเราต้องวัดให้เป๊ะ ก็คือต้องเผื่อไป1ตำแหน่งนะครับ อันนี้ก็คือสูตรในการหาว่าถ้าข้อมูลมันแจกแจงความถี่ใช้แบบไหน ถ้าไม่แจกแจงใช้แบบไหนนะครับ ซึ่งใน onet เนี่ยมักจะเจอตัวบนนะ ไม่เจอตัวล่างหรือแทบไม่เจอเลย ใน onet เจอตัวบนนะครับ ที่เหลือก็ไปในเลขเพิ่มเติมใน pat1 ใน 9 สามัญนะครับ โอเค ข้อนี้อธิบายยาวเพราะว่าในช่วงต้นๆต้องเกริ่นก่อนว่าน้องๆกำลังทำส่วนไหนของเรื่องสถิติ เพราะสถิติเนื้อหามันยาวแล้วก็ออกหลายข้อด้วยนะฮะ โอเคนะ สงสัยตรงไหนถามกันเข้ามาได้นะครับทำไมต้องมีเลขนี้ทำไมต้องมีเลขนั้นนะครับ แล้วน้องๆที่ต้องการหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ ให้อ่านจากหนังสือสสวทเป็นหลัก คือเราจะอ่านหนังสือจากเล่มอื่นเสริมก็ได้ แต่ให้อ่านจากสสวทเป็นหลัก เพราะว่าแกนกลางที่แท้จริง ซึ่งจะไม่โกหกไม่บิดเบือนไปจากนั้น คือเนื้อหาในหนังสือสสวทนะครับ อย่าไปปรุงแต่งมันเยอะ เอาหนังสือสสวทเป็นหลัก นะ ข้อสอบออกจากในนั้นค่อนข้างเยอะ บางครั้งเนี่ยครูก๊อบเคยเจอถึงขนาดว่า เฉลยที่ทำกันเองในท้องตลาดเนี่ยเป็นเฉลยที่ ไปบอกว่าคนออกข้อสอบเนี่ยออกผิดบ้างออกเกินบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะน้องๆต้องไปดูหนังสือสสวทก่อนว่าเนื้อหานั้นมันมีอยู่ไหม ซึ่งบางทีมันมีอยู่ ดังนั้นถ้าน้องๆไม่อ่านเนี่ยอย่าเพิ่งไปกล่าวหาว่าข้อสอบมั่วข้อสอบเกินอะไรอย่าเพิ่งนะครับน้องๆต้องกลับไปตรวจสอบข้อมูลก่อน นะครับยุคนี้เป็นยุคของข่าวสารเท็จ บอกเลยฮะมันเป็นยุคของข่าวสารเท็จเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเพราะฉะนั้นอยากรู้อะไรจริงๆต้องใส่พลังต้องออกแรงไปค้นหานะครับไปอ่านไปตรวจสอบดูก่อนนะ แม้แต่การเฉลยของครูก๊อบเองก็ตามเป็นแนวทางให้น้องๆไปอ่านเพิ่มเติมนะครับอย่ายึดว่ามันจะต้องเท่านี้แล้วจบเท่านั้นแล้วจบนะครับอย่าหยุดแค่นั้นให้ขยายความขยันออกไปนะครับไปค้นไปหาไปอ่านไปทดสอบไปทำให้เห็นกับตาตัวเองโอเคไหม นะครับจะได้ไม่เป็นเหยื่อของสังคมนะครับไม่เป็นเหยื่อของคนที่อ๋อข้อมูลเขากลั่นกรองมาแล้วมันไม่แน่มันไม่แน่นะครับโอเคนะฮะสู้ๆนะครับน้องๆทุกคนข้อนี้อธิบายยาวเยอะยืดเยื้อนะครับเพราะว่าต้องรู้ก่อนนะอันนี้เป็นข้อแรกของสถิติที่ครูก๊อบทำใน ข้อสอบปี 63เนี่ยก็เลยต้องอธิบายเยอะหน่อยนะครับใช้เวลานิดนึงถ้ากินเวลาน้องๆมากไปก็ขออภัยด้วยแต่หวังว่าคงจะได้ประโยชน์บ้างแหละนะ อ่ะนี่คือข้อ 24 นะครับแล้วก็ กดติดตามกดแชร์เก็บไว้ดู กดแชร์เก็บไว้ดูนะครับข้อไหนๆที่พูดถึงเนื้อหาโดยรวมของสถิติครูก๊อบจะอ้างมาที่ข้อนี้ <laughs> ขี้เกียจพูดซ้ำเรื่องของเรื่อง ขอบคุณน้องๆทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะครับและจะตั้งใจทำคลิปดีๆออกมาให้ดูกันอีกนะข้อนี้จบแล้วนะครับ ไปดูข้ออื่นต่อข้อนี้จบแล้วครับสวัสดีครับ